นี่ครับ CB อย่างเฟี้ยว ไปแล้วอู้มีเสียงด้วยเสียงโหดด้วยลั่นอย่างโอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาคิมนะฮะ วันนี้มี gtasan เป็นของประเทศบราซิลนะครับนะคือโดมานั่นเองนะครับนะ100 MB ครับผมเป็น GTA ที่ Super Light นะเป็นไม่กินสเปคที่สุดนะสำหรับตัวเกมนี้แล้วก็กินพื้นที่น้อยที่สุดนะฮะแค่100 MB เองนะครับ เดี๋ยวสอนลงท้ายคลิปนะพวก map พวกอะไรเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เหมือนเดิมมีสูตรด้วยนะ นะ <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวดู map ก่อนเลย map ก็เหมือนเดิมครับผมแค่100 MB ไอ้เหี้ยเอ้ยจะเอาอะไรนักหนานะ <laughs> ดูดิแค่100 MB คือ map ไม่กั้นอาณาเขตนะฮะไปได้หมดครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยตัวเกมนี้ แล้วก็มีรถด้วยนะนี่ ขับแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวเราต้องปรับก่อนนี่ปรับแล้วก็ขึ้นรถครับผมนี่เฟี้ยวเฟี้ยวเงาะครับผมรถสีชมพูนะ <laughs> ไปแล้วมีเสียงด้วยนะเสียง นี่อย่างเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บนะ นี่ครับผมพวกเมืองอะไรก็เปลี่ยนไปนะดูดิ เปลี่ยนไปมากครับผมนะแต่ว่า เวลามองไปไกลก็อาจจะเป็นภาพดินน้ำมันนะเพราะว่ามันแค่100 MB เอาอะไรมากครับผมคือมือถือเครื่องเล็กๆอ่ะเล่นได้ผมลองแล้วนะคือมือถือน้องผมอ่ะลองแล้วนะเล่นได้ครับผม มีเสียงรถด้วยนะดูดิโอ้โห ปรับบุคคลที่หนึ่งนะเนี่ยอย่างเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเงาะนะ เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวปรับคืนปุ๊บปรับคืนดิปุ๊บ ปั่นลงปุ๊บมีสูตรแล้วผมนะสูตรเยอะบอกเลย นะ สูตรมีหน้าเดียวนะพวกสูตรปืนอะไรมีหมดครับผมนะ เสกมา แล้วก็อะไรอะไรมีหมดแล้วผมพวกรถอะไรนี่ก็ภาพสวยอยู่นะพวกรถอะไรก็เป็นเงานะดูดินี่พวกรถแต่งอะไรมีครับผม นะแต่ว่ามันเป็นรถแต่งของพวก ของประเทศอื่นนะครับนี่ พวกเอ้ยมี CB ด้วยว่ะ เฮ้เดี๋ยวแป๊บนึง เรา CB ดูก่อน ขับบุคคลที่หนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงปรับนี่ปรับปุ๊บนะ นี่ครับ CB อย่างเฟี้ยว ไปแล้วอู้มีเสียงด้วยเสียงโหดด้วยลั่นอย่างลั่นนะ ยกยกยกนี่ยกครับผมนะ เมืองเปลี่ยนไปครับผมนะนี่ดูดิ นี่ครับผมอู้โคตรเฟี้ยวเลยนะโอเคมาดูวิธีการลงกันเลยนะครับผมนะถ้าใครลงเป็นแล้วก็ลงเหมือนคลิปแต่ก่อนเลยนะGTA นะแต่ว่าถ้าใครลงไม่เป็นก็ตามมาดูได้นะก็ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะให้ไว้เป็น APK ครับผม APK ก็ แล้วก็ APK แล้วก็ Data ผม Data ต้องเลือกGB CPU ด้วยนะฮะว่าของเราใช้อะไรของผมใช้ Adreno ก็ต้อง ใช้ Data ของ Adreno ครับผม ส่วนใครใช้ Mali ก็ของ Mali ครับผมนะโอเค ดาวน์โหลด APK แล้วก็ Data เสร็จก็ประมาณ100กว่า MB นะครับผม110กว่า MB นี่แหละนะก็ เข้าแอป ZRC ได้เลยนะครับผมนะ แอปแตกไฟล์อะไรนะก็ได้นะ แล้วก็เลื่อน หาคำว่าดาวน์โหลดนะผมของผมอยู่ที่ดาวน์โหลดนะผมนี่มันจะเห็น2ตัวนี้เลยนะฮะเรา หา2ตัวนี้เลยเป็นไฟล์ zip แล้วก็ APK ครับผม มาดูที่ไฟล์ zip ก่อนเลยนี่ GTA นี่ GTA ตัวนี้ครับผม170กว่า MB ครับผมจิ้มไป1ครั้งครับผม ให้มันขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากดวิวอันแรกครับผมนะ แล้วก็มันจะเข้ามาหน้านี้ com.rockstargame.gta ก็กดค้างไปที่ตรงนี้ครับผม นะกดค้าง ไปที่แฟ้มนะแล้วก็กด copy อันที่2ครับผมนะแล้วก็กดจุดๆครับผมแล้วก็ Android ครับผมนี่ Android แล้วก็Data ครับผม Data นะแล้วกดวางครับผมวางประมาณไม่ถึง1นาทีนะฮะก็แล้วแต่เครื่องครับผมนะก็วางไปเลยครับผมนะ โอเคพอวางสมมติวางเสร็จแล้วใช่ไหมก็กดกลับครับผมกดกลับครับผมแล้วก็ลบตัวนี้ก่อนเลยนะ คือหมดประโยชน์แล้วนะ <laughs> สำหรับตัวนี้นะลบไปเลย นะ โอเคแล้วก็ติดตั้ง APK เล่นได้เลยนะฮะก็เล่นให้สนุกครับผมแล้วก็มี save มีอะไรให้ด้วยนะครับนะมันอาจจะหลุดครับผมแต่ว่า มันก็แล้วแต่เครื่องครับผมว่าหลุดบ่อยไม่บ่อยนะ โอเคเจอกันครับคลิปหน้าครับผมนะก็เท่านี้แหละฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคเจอกันครับ